วิทยาศาสตร์ป .6 มาแล้วนะคะ วันนี้เรามาพบกันเรื่องการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมค่ะ ตัวชี้วัดนะคะมีอยู่2ข้อค่ะ ทบทวนกันก่อนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าค่ะ ตัวนำไฟฟ้านะคะคือวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นโลหะนะคะ เช่นทองแดงอลูมิเนียมนะคะ แต่ว่าจำนะคะ ตัวนำไฟฟ้าที่ดีที่สุดคือเงินค่ะ ส่วนฉนวนไฟฟ้านะคะคือวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะคะ หรือไหลผ่านได้ไม่ดี เช่น พลาสติก ไม้ ผ้า แก้วนะคะ การต่อวงจรเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ภายในบ้านนะคะ เป็นการต่อวงจรแบบใด เพราะอะไร นะคะ สงสัยไหมคะ วงจรไฟฟ้าภายในบ้านนะคะ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยค่ะ เป็นการต่อแบบไหน ใครตอบได้นะคะ ตอบมาเลยค่ะ ถ้าตอบไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เรามาช่วยกันหาคำตอบกันนะคะ วันนี้เรามาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการต่อหลอดไฟฟ้านะคะ มี2แบบคือแบบอนุกรมและแบบขนานค่ะ เรามาพบกับการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมกันก่อนนะคะ การต่อหลอดไฟฟ้าพูดถึงหลอดไฟฟ้านะคะ คราวที่แล้วครูพูดถึงเซลล์ค่ะ คราวนี้เป็นหลอดนะคะ คือการต่อหลอดไฟฟ้าเรียงต่อกัน โดยกระแสไฟฟ้าที่ผ่านหลอดไฟฟ้าแต่ละดวงเนี่ยจะมีปริมาณเดียวกัน เมื่อเราถอดหลอดไฟดวงใดดวงหนึ่งออก จะทำให้หลอดไฟฟ้าที่เหลือดับทั้งหมดค่ะ เพราะการถอดหลอดออกเนี่ย เป็นการทำให้วงจรไฟฟ้ามันไม่ครบวงจร และกระแสไฟฟ้าไม่สามารถไหลผ่านได้นะคะ นี่คือการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมค่ะ ดูตัวอย่างแผนภาพนะคะ ในภาพนี้มีเซลล์ไฟฟ้าทั้งหมด2เซลล์นะคะ ต่อกันอย่างนี้เราเรียกว่าแบตเตอรี่นะคะขั้วลบขั้วบวกขั้วลบและขั้วบวกนะคะ สายไฟต่อมาหาอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าในที่นี้คือหลอดไฟฟ้านะคะ มี2หลอดค่ะ การต่อเรียงกันอย่างนี้นะคะ เราเรียกว่าการต่อแบบ อนุกรมค่ะ เขียนแผนภาพได้ดังนี้ค่ะ นะคะ เส้นยาวขั้วบวกเส้นสั้นคือขั้วลบนะคะ กระแสไฟฟ้าลูกศรแทนกระแสไฟฟ้านะคะ ไหลออกจากขั้วบวก ผ่านอุปกรณ์ไฟฟ้าและมาที่ขั้วลบค่ะ ประโยชน์ของการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะ การต่อวงจรจะไม่ยุ่งยากนะคะ สามารถเปิดหลอดไฟฟ้าทุกดวงในวงจรได้พร้อมๆกันค่ะ สว่างพร้อมกันเลยค่ะ แต่มีข้อจำกัดนะคะ ข้อจำกัดก็คือข้อเสียของเขานะคะ หากหลอดไฟหลอดใดหลอดหนึ่งชำรุดนะคะ หรือว่าถูกถอดออกนะคะ หลอดไฟฟ้าที่เหลือจะดับทั้งหมดค่ะ การที่หลอดไฟฟ้าดับทั้งหมดก็จะกลายเป็นวงจรเปิดค่ะ เพราะฉะนั้นจำนะคะ วงจรเปิด ไฟฟ้าดับค่ะ การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ใช้กับการต่อหลอดไฟฟ้าที่ต้องการให้สว่างพร้อมๆกัน เช่น โคมไฟหรือไฟประดับนะคะ ที่ประดับตามต้นไม้แสงวิบวับวิบวับเนี่ยนะคะ ไฟกระพริบนะคะ การต่อฟิวส์ภายในบ้านเรือนหรือในอาคาร รวมทั้งการต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะคะ การต่อวงจรของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ภายในบ้าน เป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบใด ตอบได้หรือยังคะ ถ้ายังไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเรามาศึกษากันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ